วันนี้ฤกษ์ดีนะครับ วันนี้วันที่ 24 กันยายนนะครับ 2567 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาลูกค้านะครับไปรับรถที่โตโยต้าบึงกาฬกันนะครับ วันนี้ครับลูกค้าได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ออกรุ่น 4 ประตู Prerunner นะครับ รุ่น Mid นะครับ
คิดสิ่งใดสมใจปรารถนา ให้เงินไหลนองให้ทองไหลเข้า เว้ากับไผรักใครเมตตา ให้คนเอ็นดูอยู่ทุกเวลา หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
3 2 1